私の声を聞いている遠い時代のあなたへ。
การเติบโตของแฟรนไชส์และความนิยมที่เพิ่มขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเสมอไป โดยเฉพาะสำหรับแฟนๆ รุ่นเก่าที่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรก Atelier ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจน ที่แม้ว่าผลงานไตรภาคล่าสุดอย่างไรซ่าได้ดึงดูดผู้เล่นกลุ่มใหม่ที่กว้างขึ้น โดยการออกแบบ gameplay ที่มีระยะห่างออกไปจากแนวทางดั้งเดิมของซีรีส์ ทิศทางใหม่นี้ยังถูกนำมาใช้อย่างเต็มที่ในเกมล่าสุดของแฟรนไชส์อีกด้วยแต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ทั้งแฟนๆ รุ่นเก่าและแฟนๆ ที่ตามมาจากไรซ่าก็น่าจะรู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งใหม่ของทั้งตัวละครใหม่และเส้นทางต่อไปของ Atelier ก็มาดูกันว่าจะหาทางบรรจบได้ดีแค่ไหนใน Atelier Yumia The Alchemist of Memories and the Envisioned Land Review Atelier Yumia ติดตามเรื่องราวของยูเมียตัวเอกของเรื่องและกลุ่มเพื่อนร่วมทางที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ขณะที่พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับทวีปที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปกครองโดยจักรวรรดิอาลาดิสอันรุ่งเรือง ที่ยูเมียอาจจะมีแรงขับเคลื่อนมากเป็นพิเศษ เพราะเธอสูญเสียแม่ไป และถูกสังคมรังเกียจจากการเป็น alchemist หรือนักเล่นแร่แปรธาตุซึ่งปัจจุบันถือว่าเป็นศาสตร์ต้องห้ามด้วยแรงบันดาลใจจากความทรงจำถึงฝีมือการปรุงยาของแม่ ยูเมียจึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นเมื่อเธอต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทำให้การสำรวจทวีปเต็มไปด้วยอันตรายเกินคาด Atelier Yumia น่าจะเป็นภาคที่เน้นเนื้อเรื่องมากที่สุดในรอบหลายปี แตกต่างจากเนื้อเรื่องช่วงแรกๆของแฟรนไชส์ภาคอื่นๆ ที่จะเปิดมาเป็นแบบ Slice of Life ชีวิตเด็กสาวบ้านๆ มาเป็น setting แบบจริงจังและหม่นหมอง ที่มอบเอกลักษณ์ชัดเจนให้กับยูเมียไปจนถึงฉากส่วนใหญ่ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และการที่ยูเมียถูกมองว่าเป็นคนนอกที่สังคมตั้งแง่ก็ยิ่งเสริมบรรยากาศนี้ แต่ยังไงก็ตามอารมณ์แบบมืดมนจะค่อยๆคลายลงเมื่อเราเริ่มสนิทกับเพื่อนใหม่ ที่ทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกว่าได้มันมาอย่างมีค่ามากกว่าภาคก่อนๆพล็อตแบบคนตัวคนเดียวที่ต้องต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ก็ช่วยทำให้รู้สึกผูกพันกับ character อย่างยูเมียมากกว่าตัวเอกของ Atelier คนอื่นๆ รวมไปถึงภาคนี้ Alchemist คือสิ่งสำคัญกว่าที่เคย เพราะยูเมียดูเหมือนจะเป็นเพียงผู้ใช้ศาสตร์นี้ได้เพียงคนเดียวในพื้นที่
こちらこそ任せてくれてありがとうございます。
ข้อสังเกตใหญ่ด้านเนื้อเรื่องและตัวละครของ Atelier Yumia สำหรับเรื่องราวหลักประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมง ก็คือแม้ช่วงเริ่มต้นจะปูออกมาได้ดี แต่หลายๆช่วงกลับดูยืดเยื้อ จืดจางและขาดความน่าติดตาม รวมไปถึงฝั่งวายร้ายที่แม้จะมีบุคลิกและ character ที่น่าจดจำ แต่ปรากฏตัวน้อยเกินไปที่จะทำให้รู้สึกถึงภัยคุกคามอย่างต่อเนื่อง ยังดีว่าช่วงท้ายเกมมีการปิดเรื่องที่ถือว่า Impact พอตัว ซึ่งระหว่างทางสิ่งที่ช่วยพยุงเรื่องราวได้จริงๆ ก็น่าจะเป็นบรรดาตัวละครหลักทั้งยูเมียและปฏิสัมพันธ์ต่างๆ กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง การออกแบบโลกใน Atelier Yumia ยังคงอ้างอิงบางอย่างมาจากไตรภาคไรซ่า ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กว้างใหญ่แบบกึ่ง Open World หลากหลายโซน และพื้นที่เหล่านี้ก็กว้างและมีกิจกรรมมากมาย เช่นเก็บวัตถุดิบ ต่อสู้กับมอนสเตอร์ ตกปลา และทำ quest ที่ปลดล็อกพื้นที่เพิ่มเติม ที่พร้อมจะให้โบนัสกับตัวละคร และกิจกรรมเหล่านี้ยังถูกจูงใจให้ทำต่อเนื่องด้วยระบบ Pioneering Effort ซึ่งเป็นชุดภารกิจของแต่ละพื้นที่ที่มอบรางวัลคุ้มค่าเมื่อทำได้ตามเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด
役に立ちそうなのは。
ด้าน gameplay Atelier Yumia ถือว่าเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานที่จะพัฒนาเกมไปยังทิศทางใหม่ โดยถูกแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนหลัก ส่วนแรกคือระบบ Synthesis หรือการเล่นแร่แปรธาตุที่เป็นเอกลักษณ์ของซีรีส์ ภาคนี้นำเอาการเข้าถึงง่ายแบบในไรซ่ามา แต่ใส่ลูกเล่นใหม่ โดยจะเป็นการใส่วัตถุดิบลงไปในแกนประเภทต่างๆ เพื่อเพิ่มคุณภาพหรือปรับเอฟเฟกต์ของสูตร พร้อมเรียนรู้ skill ใหม่ เพื่อปรับแต่งต่อไป แม้ช่วงสอนเล่นอาจจะดูซับซ้อนและเข้าใจยาก แต่เมื่อลองผิดลองถูกสักหน่อย ก็ถือว่าเพลินๆ และยังมีโหมด Auto Synthesis สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แม้จะไม่แม่นยำพอสำหรับผู้เล่นสายจริงจัง แต่ก็ถือว่าสะดวกขึ้นเยอะ ส่วนที่สองก็คือการต่อสู้ซึ่งเปลี่ยนแนวทางอย่างมาก กลายเป็นแอคชั่นแบบกดปุ่มโจมตี หลบการโจมตีของศัตรู ใช้ไอเทมที่ได้จากการปรุงยา และสลับตัวละครได้ระหว่างต่อสู้ แม้ตอนแรกจะดูเหมือนไม่ค่อยเกี่ยวกับไอเทมที่ Synthesis มาเท่าไหร่ แต่ความจริงทั้งอาวุธ เกราะและเครื่องประดับที่สร้างจากสูตรใหม่ๆ ก็มีบทบาทสำคัญต่อการรับมือศัตรู นอกจากการเคลื่อนที่หลบรัศมีการโจมตีแล้ว ยังมี mechanic ในการเปลี่ยนระยะการโจมตี เพื่อหลบหรือว่าเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ที่เพิ่มความหลากหลายขึ้นอีก จะมีข้อสังเกตอยู่บ้าง เช่น skill ตัวละครยังไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ เหมือนเน้นกดปุ่มรัวๆจน skill แต่ละชนิดหมด แล้วก็รอ cooldown และบอสบางตัวกลับง่ายเกินไปเมื่อเทียบกับศัตรูทั่วไป ก็ทำให้ส่วนนี้ให้อารมณ์ว่าคิดคอนเซปต์มาดีแล้ว แต่ยังเอามาปรับใช้งานได้ไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่ไม่คิดอะไรมาก แอคชั่นการต่อสู้ก็ดูสนุกสะใจใช้ได้เลย
錬金術の力、見せてあげる。
ส่วนต่อมาคือการสำรวจ ซึ่งมาพร้อม mini puzzle เล็กๆ แต่มาบ่อยเกินไป ทำให้รู้สึกขัดจังหวะ บางจุดบนแผนที่ก็ดูเหมือนเดินได้ แต่กลับถูกจำกัดไม่ให้เข้า นอกจากนั้นยังมีการขี่มอเตอร์ไซค์และใช้ปืน มีการปลดล็อกเส้นทางใหม่ที่ถือว่าน่าสนใจแต่ยังใช้น้อยเกินไป ภาคนี้ยังมีระบบ Simple Synthesis ที่สามารถปรุงยาแบบด่วนๆได้ บนพื้นที่ภาคสนามเพื่อสร้างไอเทมง่ายๆได้ทันที
これでいけるはず。
ส่วนสุดท้ายคือการสร้างฐาน ผู้เล่นสามารถสร้างฐานในหลายพื้นที่ ตกแต่งได้ตามใจหรือใช้แบบสำเร็จรูป ระบบนี้ผูกเข้ากับการสำรวจ เพราะสูตรตกแต่งบางอย่างจะได้จากการซื้อหรือว่าหาในพื้นที่ แต่สิ่งสำคัญจริงๆ ก็คือการสร้างด้าน Alchemy มากกว่า เช่น Workbench หรือองค์ประกอบอื่นๆ ในการใช้ปรุงยา และการปรับแต่งอุปกรณ์ รวมไปถึง Receive Recall Station ที่สามารถอัปเกรดสูตรเก่าให้ใช้ได้ตลอดทั้งเกมเป็นต้น ที่รวมๆแล้วด้านการเล่นของ Atelier Yumia จะให้อารมณ์เหมือนทีมงานพยายามใส่อะไรใหม่ๆเข้ามามากมาย แต่ยังไปไม่ค่อยสุดสักทาง หลายๆ ระบบขาดความลึกแบบที่คุ้นเคย โดยเฉพาะสำหรับแฟนๆ hardcore ของแฟรนไชส์นี้ อาจจะรู้สึกว่าขาดเสน่ห์ของ Atelier ไป แต่สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ก็อาจจะมองว่าตัวเกมมีอะไรให้ทำหลากหลายและเล่นได้เพลินๆ แต่ก็ถือว่าหลายๆ ส่วนมีความเชื่อมโยงกันอยู่
積み重ねながら生きていく。やがて記憶の雫は。
ก่อนจะไปถึงข้อสังเกตมาดูสิ่งที่ดีงามในการนำเสนอของ Atelier Yumia กันก่อน นั่นก็คือ Character Design ของทั้งตัวเอกอย่าง Yumia ที่แม้จะไม่ได้ดูเป็นเด็กน้อยใสๆเหมือนที่ผ่านมา แต่ก็ออกแบบมาได้อย่างมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหาบวกกับเซ็กซี่นิดๆ รวมไปถึงตัวละครหลักทุกตัวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะและออกแบบมาได้สวยงามหมด อีกส่วนที่ทำออกมาได้ดีก็คือการออกแบบ ยู ไอ เมนูต่างๆ ที่มีความเป็น dynamic และลื่นไหล ส่วนสำหรับรีวิวนี้จะเล่นเวอร์ชัน Nintendo Switch วัน บนเครื่อง Switch ทู ที่ก็ยังไม่ได้มีการออก patch อัปเดตอะไรเฉพาะมาให้ ที่มาพร้อมข้อสังเกตแรกคือบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่รวมๆดูตกยุคมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพพื้นผิวที่ค่อนข้างแย่ มีการ pop-in วัตถุและฉากให้เห็นบ่อยๆ ส่วนในด้านของ performance นั้นตัวเกมจะมีให้เลือก สอง โหมด คือเน้น performance และคุณภาพ ที่ทั้งคู่จะล็อกเฟรมอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ที่รวมๆก็ค่อนข้างนิ่ง จะมี object ไกลๆที่ถูกลด frame rate ลงไปเยอะๆ แอบเสียดายว่ายังไม่มี patch ออกมาปลดล็อก frame rate ก็แนะนำว่าหากใครเล่นเวอร์ชัน Switch วัน บนเครื่อง Switch ทู ก็ไปที่โหมดคุณภาพเลยดีกว่า ส่วนความคมชัดนั้นในโหมด Handheld ก็ถือว่าทำได้ดี แต่สำหรับโหมด Dock รู้สึกว่าภาพไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นอกจากนั้นตัวเกมยังมีglitch การแสดงผลอย่างการที่กล้องเข้าไปอยู่ในหัวตัวละคร หรือบั๊กจอเขย่าในบางพื้นที่ ที่อันนี้ก็แก้ไขได้ด้วยการเข้าไปปิดใน option ส่วนที่ยังทำออกมาได้ตามมาตรฐานของแฟรนไชส์ก็คืองานด้านเสียงตั้งแต่ซาวด์แทร็กที่ไพเราะ Sound Effect ที่ฟังเพลิน และมี Impact ขณะต่อสู้
これなら、そ
และที่ดีงามที่สุดก็คือเสียงพากย์ที่แม้จะมีแต่ภาษาญี่ปุ่น
うよーし、
แต่ก็ได้อารมณ์ของแต่ละเหตุการณ์และเข้ากับทุกๆตัวละครได้ดีมากๆ
中に難しいところだね。この程度じゃまだよくわかんないですよね。絶対に許さない。
の程知らずの愚か者。
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของแฟรนไชส์ Atelier ตั้งแต่โครงเรื่องที่ปรับจากแนว Slice of Life ให้ดูจริงจังมืดมนมากขึ้น ระบบการต่อสู้ที่เน้นความเป็น action มากกว่าที่เคย และ gameplay ส่วนอื่นๆ ที่ใส่ฟีเจอร์และ mechanic ใหม่ๆเข้ามา ผ่านโลก Open World ที่กว้างใหญ่ แต่น่าเสียดายว่าแต่ละส่วนยังไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ยังดีที่ Character Design และส่วนความสัมพันธ์ของตัวละคร บทสนทนาต่างๆ นั้นทำออกมาได้ดีมากๆ ช่วยแบกตัวเกมได้ ดังนั้นหากคุณคาดหวังความเป็น Atelier จากเกมนี้ Atelier Yumia The Alchemist of Memories and the Envisioned Land อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่หากคุณมองหาเกม jrpg ที่เต็มไปด้วยตัวละครที่โดดเด่น เล่นได้เพลินๆ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่น่าสนใจ ส่วนสำหรับเวอร์ชัน Switch นั้น หากไม่ได้นับเรื่องความสะดวกในการเล่นพกพา แม้จะเอามาเล่นบน Switch ทู แล้ว ก็ยังถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ลดทอนคุณภาพของตัวเกมลงไปค่อนข้างเยอะ และหวังว่าทีมงานจะออก patch อัปเดตมาให้ในอนาคต และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Atelier Yumia The Alchemist of Memories and the Envisioned Land พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
どうか真相を解き明かして。